อิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพโพธวิชาสาณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสาีสาทาเทวมนุสานังพูทธโธภะคะวาติ สวาขาโตพระคาวตาธรรมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะน้ายโกจตตาตังเทธิภะโบวินโยหิติสุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกะสร้างโคลูสุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกะสร้างโคยายาปฏิปันโนพระคาวโตสาวกะสร้างโค ส้ามีจิตปฏิปันโนพระขาวโตซาวะสร้งางโคญาติตังจัดตาลีปุริคะสายุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสาพาะขาวโตซาวกสร้างโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอันเชล,ลีกาลนิโยนุตะรังปุนยาเขตตังโลกัสสติ ยินดามณีปียังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีหังมาตาปิตาวะอระหังปะโพตันจามหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังราเลเทวสุโปเสทิกินจิเอโวเยสโกปะชังทัสสมิง อินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุตโตภะวันตุเมสิทธิราพังชนะนาเยมณีจินดาปียังจะท่านังสาเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสก,กัตตวาพุทธัตะนานังโอสะทังอุตามาังวารางังอีตังเทวมนุษยานางังพุทธเตเชนโสุตินา นาสันตุปาทวาสเพทุขาวูปสเมนตุเตสักตวาธรรมะรัตนังโบสักังอุตมังวรังบาลีลาหูสะปปะสะมานังธรรมะเตเชน่าโสตินานาสันตุปาทวาสเพพายาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆราตานัง โอสะทังอุตมงวรังอาหุนนยังปาหุนนยังสังฆเตเชนโสตินานาสันตุปาทวาสาเพโรคาวปาสาเมนตุเตอิติปิโสภคะาวาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมัันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรบุริสธรรมมาสารธิ สัทธาเทวมโนสานังพุทธโธภควาติสวากาโตภควตาธมโมสันทิฏิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนาญโกปัจัตตังเทเวทิปปะโพวินโยเฮติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ โกชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยัติทางจตาลิปุริสายุคานิอัตถะปุริสุขะลาเอสะภะคะวโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักินโยอันชรีกรณนโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสัตติจินดามณีปียังมันดังยาสังถาสังกนณังุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอระหังปาโพตันจามหาราชาตววามังโปสะทุโนทีปัง กาเรเทวสุปเทศทิกินเจเทวเยสาโกปังนิททัสมิงกินเนวาทาตาปิยังกันตังสาลิปุโตภาวันตุเมเศรทฐีลาพังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจัทธะนางสาเพชนาพาหูชนะนาปิยังมะมะตากาตวาพุทธา ราตนาตังโอสะทังอุตมังวรังยตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนัสุตินานาสันตุปาถวาสะเพทุขาวุปปัสเมนตุเตสากตะวาธรรมะรัตนังโอทัสังอุตมังวรังปาริลาหูปัสสะมานังธรรมเตเชนัสุตินา นาสันตุปาทวาสะเพภยาบูปัสสนตุเตสัตตาวาสังฆาตรตนาโอสาทังอุตมังวรังปาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปาทวาสะเพโลคาวูปัสสนตุเตอิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาตรณนาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิปติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกปนายิโกปัจจันเทธิภะโกวินโยหิเหติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคารา เอสาภาควาโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยท่าขิเยโยอันชัดีกรณิโยอนุตรังปุญญาเกตังโลกัสสัตติจินดามณีปียังมันดังยะสังทากังสังโกนางอุปสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ โพตันจามหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทวสุโปเทสิกินจิเทวโยเยสโกุวะชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพาวันตุเมสิทธิราพังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจะก ท่านาสาเภชนาพระหูชนาปิยังมะมะสาวกตวาพุทธารตานังโอสะทังอุตมงวะรังนิตังเทวมนุษานังพุทธาเตเชน่าสสตินานัสันตุปาทวะสะเภทุกขาวูปัสเมนตุเตสาวกตวาธรรมาสารนังโอสะทังอุตมงวะรัง ปริราหูปัสะมะนังธรมเตเชนะสตินานาสันตุปะทวาสะเพทายาบูปัสะเมนตุเตสัจจตวาสังฆราตนางโอสะทาอุตมะวรังปาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนโสตินา นาสันตุปาทวาสเพโลคาวุปสเสนตุเตทยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังสตุสัจสพังราสังเยปิวิงสูนราสภาอันทังกราทายพุทธาอาทาวิสติ นายกาสาเพตปติติตาไมหังมัทธะเกเต,เตมูนิสลาศีเสปฏิตโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจาเนสังโคปติตโตไมหังอุเรสัมภาคุนากาโรอุอัธเยเมอรุนุรุโทโธ สาลีปุตโตจะทาคิเนปุณธันโยปิธิภาคาสมิงโมพคันลาโนจาวามะเกทาคีเนสาวาเนใยหังอาคุงอานันทาราหุลาตาสาปโปจมามหานาโมอุภาสุมวามาสโสตะเก เกะโตปิตภาคะสมิงสุริโยวาปาทังกะโรนิสินโนเสริสัมปันโนโสพิโตโมนิปุงคะโวอุมารากัสปเทโรมาเหสีจิตะเววาทโกูโสไมหังวะนะทเนจิตนิจังปติทาสิ ปุนาการุปนุอังคุลิมาโลจารูปารีนันทาสีวลีเถรปัญจายิเมชาตาณารเตติลากามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสิติมหาเถราชิตาวันโนชิโนุรสา ทารันตาสิละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาพระตานังปุรัะโตอาสีทากิเนเมตตาสุตะกังฮ่าชักทางป่าชโตอาสีวาเมอังคุริมาละกังกันฮามูราปาริตันจั อาตานาติยสุตกังอากาเสชาท่านางอาสิเสสาปาการาสันติตาชินานานาวรายะสังคุตยุตตาสัปปาการาสังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาเฮราชัตูปัทถวาเสสาวินายังยันตู อนันตชินาเตชสาวาสาโตเมสากิจเจนะสาธาสัมพุทธะปัญจชะเลชินาปัญชะรามัชมาชมหิวิหารันตังมหิตะเลสาธาปาเรนตุสังสเปเตมหาปุริสาสภา ปิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุพาเวนะชิตุปาทาโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังฆานุพาเวนะชิตันตารายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญจเรติ หานุงสาหาสมะพีนิมิตาสาวุทันตังพีเมคารังอุทิตาภูระสเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโธตันเตชะสาภาวตุเตชยามังคลานิ มาราติเลกามภิยุชิตาสัพพารติงโรัมปนาระวากามาธาทายขังคันติสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทกันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงขะชาวังอติมาตพูตังทาวะขิจากกามาสานิวาสุทารุนันตังเมตตมุ้เสกวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชยมังคลานิปอเคตะขะมะติหาสุธา รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูริมาละวันตังอิทธิพิสังขตามนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคลานิกตาวานากทตามุทารังอีวะคาพินียเจตายะทุทาวะจันนัง ชณะกายามเชสันเตนโสมมวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจวิหายามติสัจตวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามานังอติหันทาภูตังปัญญาปฏิปชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชัสสาภวตุเตชยามังคลานินันโทปนันทผู้ชัคังวิผู้ทางมหิตทิงอุเตนาเทระผู้ชักะเคนะทามาปายันโตอินททปเทสาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชสสาภวตุเตชยามังคลานิ ผู้คาหาทิฐิผู ah ้ชาเคนะสุทันทาหัทถังรัมมังวิส an ุทธิชุดติมีธทภากาพิธานังยานาคาเนคาเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธาชยามังคาละอาถาคาถาโยวาจโนทีนาทิเนสารเตตะมาตันทีมิตาวานนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอาทิคะเมยยานโรสาปัญโยมหากะการุนิโกนาโทมิตายาสาพัดปานินัง ปูเรตวะปารมีสภาปตัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจวาเชนะโมเตตุเตชยมังทลังชย,ยันโตโพธิยามูเลสักการสกกากยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชยโยโหหี ชายาสุชายามังคะเลปะปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโตคะเลอะพิเสเกสาภาพุทธานังพระคับปะโตปะโมทติสุนาขันขัดตังสุมังคะรังสุปะพาตังสุโหติตังสุขานสูโมโหโตจะ สุยิถังพรหม,มา,าราิสุปทถากินงังกายกรรมังวาจากรรมังปทถากินงังปทถากินงังมนโนกรรมังปานิทีเตปทากินาปัถากินานิกตาตวาลาพันตัดเถปทถากินเน ภาวะตุสาภามังค่าลังลกขันตุสาภเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทาสุทีภวันตุเตภาวะตุสาภามังค่าลังลกขันตุสาภเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะสัทาสุทีภวันตุเตภาวะตุสาภามังค่าลังลกขันตุสาภเทวตา สาพาสังฆานุภาเวนัสธาโสตีภาวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสิณีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมนามาธานีนาภาวันตุปุชิตาโสทิงกะโร โรเตทาวิหารามันทะเลเอราจามาชานวากาจาพีขาวโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาขามาจาเทสานิขามาจาอิสราสะปานาพุตาสุขิตาพวันตุเตแชลาผู้ชายเยปีจาอัตถสัมภวา สังเสทาชาตาอาพทาวปะปัติกาเนียนิกังธรรมวารังปฏิจเตสเพปิทุขาสาการุนตุสังขายังท้าตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมสัทาราจาปุคคลาสังโฆ โมตุสามาโควะอาทายะจะเหตายะจะอัมเหระคาตุสัทัมโมสะเภปิธรรมะจาริโนพุทิสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยะปะเวติเตปะสันนาหุนตุสะเภปิปานิโนพุทธะสะเน สรมมาทารังปเวชนโตกาเลเทโวปวัวสตพุพวุธิภาวายะสตานังสมิทงังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอาจตาร,รชาชังนิจังรักขันติปุตะกังอีวังธรรมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสาวพาทาทุาขัปตา จานิทูกขาพยาปตาจานิพยาโสกับปตาจานิโสกหุ่นตุสาเพปปานิโนเอตเอตาวตาจามเหหิสัมพาทางปุตยสัมปทางสาเพเทวานุโมทันตุสาพาสัมปติสัมธิยา ขานางท่าทันตุสัทายาวีลังละคขันตุสพาพายาภาวนาพิรตาโนตุรชชันตุเทวตาคตาจะเพพุทธาพราปตาปเจกานันจะย,ยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนละลักขันธามิสาภโสโ โอตุสาพังสุมังฆารังรักขันตุสาพาเทวตาสาพาพุทานุภาเวนัสุธีโหนตูนิรันตรังโหตุสาพังสุมังฆารังรักขันตุสาพาเทวตาสาพาธรรมานุภาเวนัสุธีโหนตุนิรันตรงโหตูสาพังสุมังฆารัง <mas> รกคันตูสาพาเทวตาสาพาสังคานุภาเวนะสตรทีโหนตูนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพน้นทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดถายยายนมนและธรรมมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวแล้ววัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปริดทรงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด